มีความสุขได้ทุกวันไม่จำกัดวัย ถ้าใส่ใจตัวเองให้ดี
เสริมด้วย ONCE Complete อาหารจากการแพทย์สูตรครบถ้วน ผสมใยอาหาร สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ปราศจากแลคโตส มีโปรตีนคุณภาพดีจากเวย์โปรตีน ไอโซเลตและเคซีน
ให้กรดอะมิโนจำเป็นต่อการสร้างโปรตีนชนิดต่างๆในร่างกาย
และยังมีกรดไขมันจำเป็นโอเมก้า สาม และ หก และกรดไขมันไม่อิ่มตัวโอเมก้า เก้า พร้อมทั้งวิตามินซีและวิตามินอ ีมีส่วนช่วยในการป้องกันเซลล์จากอนุมูลอิสระ
เหมาะสำหรับผู้ป่วยและผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการขาดสารอาหาร สนุกกับชีวิตได้ทุกวัน กับ ONCE Complete ที่ให้สารอาหารครบถ้วน และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย มีความสุขได้ไม่จำกัดวัย
กับ ONCE Complete อยากรู้ว่าดียังไง คลิกเลย